ก็ยินดีต้อนรับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องสองคลิป Battleground กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก็ไม่ได้ น่าจะไม่ได้แตะเกมนี้มานานละ ซึ่งก็น่าจะคิดถึงคอนเทนต์เก่าๆที่เคยอัดคลิปเก่าๆแต่นั่นนะว่าวันนี้เดี๋ยว ช่วงนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกมเก่าๆที่เราเคยเล่นนะฮะซึ่งน้องๆน่าคิดถึงมากเลยเลย โอเคมาเออมาถึงก็โดนเลยโอ้โอ้ คนเพิ่งกลับมาเล่นก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะครั้งล่าสุดที่ผมเคยที่เคยอัดคลิปนี้ก็น่าจะ เรียกว่าอะไรนานแล้วก็คือเหมือนตอนนั้นน่าจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละโอเค โอ้ยมันก็น่าจะค้างหน่อยนะครับก็ต้องเตือนหน่อยเพราะว่ามันจะค้างอย่างนี้แหละคอมไม่ค่อยดี แต่ถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ยังพอมีฝีมืออยู่สักนิดหน่อยโอเคมาเลย ป้าฟิว ก็ใครคนเก่าของเราไม่ได้อยู่แล้วนะฮะบิงก็เขาน่าจะไม่ หายไปตั้งแต่ตอนนั้นละ โอ้ อืมแย่งบอทกันนี่นะ ซึ่งคนใหม่ที่จะมาเข้าคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคนนี้ ชื่อของเขาที่ผมเป็นคนตั้งให้ก็คือชื่ออะไรนะตาตู้ฮูลู ซึ่งผมก็ตั้งไปเล่นๆนั่นแหละโอเคภาพโดน อืมว้าวโอ้โอ้เอะโอ้เอะ ถ้าได้ดูแล้วอาจจะผมไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะไม่ได้เล่นมานานแล้วแต่ก็พอหลบเก่งอยู่ อ่ะไปอืมฟิว มามาสิมาสิมามามาอย่าอย่าอย่าอืม พุ่งมาก็โดนซัดนะสิ เอาว้าว อืมว้าวอีกว้าวคู่โอ้โดน แล้วจริงน่าจะ คือผมน่าจะไม่ได้บอกนะที่ว่าว่ามันมีเรื่องน่าเศร้าบางอย่างเกิดขึ้นคือ เอ่อ รหัสเก่าของผมมัน หายไปแล้วซึ่งใช่ ถ้าบางคนอาจจะคิดว่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้อาจจะเป็นรหัสเก่าเพราะความจริงไม่ใช่ เพราะว่ารหัสปัจจุบันของผมมี วี หนึ่งใช่ไหมก็รหัสเก่าผมก็ วี สองที่ผมเคยเล่นตอนนั้น แล้วทุกคนเห็นมาก็น่าจะมี วี สิบ วี สองกับอันนี้ วี หนึ่ง ก็น่าจะมีหลายรหัสที่เป็นรหัสสำรองแล้วก็รหัสสำรอง ซึ่งแน่นอนผมมีรหัสสำรองอีกแต่ณปัจจุบันเราก็จะมาเล่น รหัสนี้แหละที่ผมก็ใช้อยู่ณปัจจุบัน โอเคผมโดนยำเละเลย ถึงเวลาต้องเอาจริงเลยละ กินบะหมี่รอมากัน ยำ เวลาต้องเอาจริงหน่อย ต้องฝึกมาเล่นไม่ได้เล่นนานละ มา เลสโกเอ้ยมาเอาถึงก็เอาเลยเอาโอ้ยว้าวไม่เป็นไรเอาอืม ผมค่อนข้างที่จะเก่งเวลาหันกล้องไปตีนะ เก่งดีด้วย โอ้โอ้แต่จะเก่งใช้ skill ไม่โดนสักเท่าไหร่ อ่ะอ่ะอ่ะโดน combo อูอีอ่ะอ่ะ อ่ะตายแล้วตายแล้ว ตายแน่ โอ้ เองเหอะ หนีอย่างเดียวตอนนี้ อืมว้าว ล็อกเลยแล้วอืมเทคนิคที่ผมใช้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะเทคนิคแรกก็คือคนที่ใช้ผมไม่รู้ตัวที่เขาใช้อยู่ตอนนี้คือตัวอะไร มันคือตัวอะไรสักอย่างถ้าอยากเล่นเจเจให้เก่งแล้วก็ขั้นแรกเลย ถ้าจะใช้ skill ที่มันเป็นไอ้ เวลาเอามือหมุนแล้วก็จะมีของนั่นออกมาแนะนำให้ใช้ตอนที่แบบไอ้พวก skill พวกเนี้ยเนี่ยแหละ หาจังหวะใช้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงก็ต้องถอยหนี เอกหาจังหวะตอนนี้แล้วก็ใช้ได้เลย ก็อย่ากดใช้ skill นี้เล่นก็แล้วกัน แนะนำให้ใช้จังหวะเออ เอาไงนะที่เล่นเก่าเฮ้ยว้าวไม่เป็นไร ค่อนข้างเก่งหรอกนะแต่ไม่ค่อยเก่งให้มันโดนสักเท่าไหร่ เออเอออย่าอย่า ไม่โดนไม่เป็นไร เฮ้ยคนนี้ก็เก่งนะแต่ถ้าเป็นคนที่จะมาเล่นกับเราก็ถึงจะใช้ได้โอ้โอ้ โปร วี เอส นู เอาผมนี่แหละนูไม่ได้เล่นนานแล้ว หนีหนีก่อน อย่าอย่าขอร้องอย่ามา โนโนโนไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคไม่ไม่ตาย ว้าวไม่เป็นไร จังหวะที่เขาต้องการจะคอมโบเราแล้วมันอันนี้ก็ให้เราใช้ skill เอ้ skill สามได้เลย แต่แนะนำไม่ อย่าทำตามผมมากก็แล้วกันเพราะ <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นก็น่าจะประมาณกลางๆแหละ โอเค ผมเน้นหนีไม่ค่อยอยากจะต่อย เพราะว่าส่วนใหญ่มันน่าจะโดนเล่นนั่นว่าแหละมาพูดก็เอาเออแต่ อุ๊ อุ้ยโดนเล่น อืมใช้ skill เล่นละ อืม ถ้าเราพูดมาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเร็วพอนะหรือว่าจับจังหวะทันแล้วก็ใช้ skill ใช้ skill สองได้ขัดแล้วก็เตะออกไปได้เลย ส่วนเทคนิคการใช้ skill หนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันระหว่างที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ที่เดี๋ยวเล่นอยู่ตอนนี้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมใช้เทคนิคยังไง ผมสอนได้แค่ใช้ skill สองใช้ skill สามไปแค่นั้นแหละ โอ้ย ไม่ได้เล่นนานค่อนข้างที่จะอืมโดนโดน หนีหนีก่อน ชึบว้าวอืมว้าว นี่ เมื่อกี้ทุกคนอาจจะใช้ทักษะแบบเมื่อกี้ได้นะก็คือกระโดดแบบรั่วอะไรเมื่อกี้เห็นไหมกระโดดปุ๊บ แล้วก็ เรียกว่าอะไรก็กระโดดปั๊บแล้วก็ปุ๊บใส่แล้วก็กระโดดโอเคตอนนี้เคลี้ยงไปก่อน ทำเป็นทำเป็น เอ เอฟ เค ไม่น่าสน มีแต่ฟาร์มบอทนั่นแหละ เอ้ยจังหวะนี้ เอาไหมเอาไหม เฮ้ยหลบได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยยังยัง จริงๆนะผมไม่รู้เขาใช้ตัวอะไรอยู่ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าใช้ตัวอะไรอยู่ ใครใช้ตัวอะไรอยู่ว่าก็บอกผมทีนะครับว่าคือตัวซึ่งผมไม่รู้ โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ย แนะนำสมมุติถ้าคุณใช้เพเจอะ สมมติ skill สี่อะตอนถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งล้มไปเมื่อกี้ใช่ไหมนั่นแหละ แล้วจังหวะที่ผมว่าดูเทปถ้าเขาจะ combo ต่อจากที่คุณลุกขึ้นมาให้ใช้ skill กดใช้ skill สี่จากที่ลุกขึ้นมาเลยมีโอกาสเป็นไปได้ที่ เรียกว่าอะไรเขาจะชอ combo ต่อเพราะว่ามันต้องหาจังหวะ combo บางที ซึ่งเราก็จะสามารถใช้ skill สี่ คือผมค่อนข้างถนัดใช้ skill สี่เนี่ยนะ เวลาเราเพิ่งล้มไปใช่ไหมพอลุกขึ้นมาก็ให้กดใช้ skill สี่ทันที ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาใช้มันจะได้จริงๆเลยก็เราแนะนำมันมีมันมีโอกาสที่เราจะใช้ได้โดย ภาพคือตอนนี้ไม่น่าได้แล้ว โอเคโอเคอืม โดนขัด skill ไม่ไม่เอาไม่เอาผมขอร้องอย่าฆ่าผมผมเป็นแค่ผมเป็นแค่เด็กที่เพิ่งกลับมาเล่น อ่ะฮะ ไม่ออกมือเลยตั้งแต่เพิ่งกลับมาเล่น อืมอืมซ้ำศพโอ้ยว้าอันนี้เลย มาเฮ้ยก็จะได้เต็มหลอดแล้ว เดสโก อ๋อดามี่โอ๊ะโอ๊ะไอ เดี๋ยวเมื่อกี้มาจับตอนไหน How
向かってこい。
อ้าวเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าการที่เราใช้แบบลุกขึ้นมาแล้วกดใช้ skill สี่เลยบางที แล้วที่เราไม่ไม่ได้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าถ้าเกิดใช้แล้วมันจะได้อันนี้เลย แต่มันมีความเป็นไปได้ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังโดนยำเลย โอเค เดี๋ยวลองไปหนีหนีก่อนหนี อืมป้าบเอาเอาเอาดิ
向かってこい。
อ๋อโดนเอะนี่แหละใช้ว่าว โอเคก็ใช้เลย นี่จังหวะที่เผลอ ค้างยังสวยอะ นี่นี่ ระสะ ปิ้ว ถอยก่อนถอยก่อน หาจังหวะจังหวะ โอเคโอเค อืมโอ้โดน อืมไม่ถอยได้ไงอ่ะเดี๋ยวก็ตายนะสิ โอเคขอล็อก หาจังหวะนี้แหละหาจังหวะ โอเออาอู อูเออาเออ ตอนนี้ก็ ไอ้เขาคิดว่าอาจจะชนะผมแล้วใช่ไหมก็ อืมอ่ะเอาต่อเลยเอาต่อเลย จะเปิดขัดเลย
もううんざりだ。
อ้าวเราเปิดมาเขาเปิดอีกเอามา มาอืมไฟซีซั่น เอาหมัดนรกไปกิน
ケージェーのにじゅうの型。
มาเตรียมหมัด รอครับผม ซ้าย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 เลี้ยวเลี้ยวเออพอดี
ごき。
ไป ตายละ
死ね。
แปง โอเคไม่รู้โดนหรือไม่โดนแต่ขอให้โดนเถอะ โอเคไม่โดน สวยละ เปิดหน้าก่อน ถึงแม้ใครจะเป็นหน้าไหนถึงแม้จะเป็นหน้าทองผมก็ไม่กลัวครับผม เรากล้าพอนะ ก็แปลก โอเคว้าวโอ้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 หนีหนีหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนโอ้หนี โอเคสวยเฮ้ยเอ้ยเกือบโดน นี่ใช้ skill กระโดดบนหัวโดดลงมาแล้วก็จับอันนี้เลย จับจับเหวี่ยงนะคะจับเหวี่ยง เออ เออเออนึกว่าจะมา โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้เอ๊ะเอ๊ะมีเฮเฮ ถึงมันจะเป็นเด็กแต่ก็ยังพอมีฝีมืออยู่นะ อย่าไปทุกคนตายยังไงก็ตายมีความเป็นไปได้ตาย โอ้แล้วเราก็เหวี่ยงได้แป้ง ใช่ฮะตายแน่นอนตายแน่นอน ตายยังไงก็ตาย อืม ซัดไปหนึ่งที แบบเจ็บแรงๆเลย เอ๊ะว้าวนั่นตายแล้วตายแล้วตายแล้ว no please no I don't want to die ละ อุ๊ I'm gonna move มาละมาละอันนี้เราปล่อยให้เขา combo ตั้งแต่เริ่มไปเลยอ่ะมา combo ผมเลยผมปล่อยให้คุณ combo เลย มามาอ่ะเอาไปเอาไปเอาไว้ เดี๋ยวเอาคืนแล้วถึงเวลาเอาคืนแล้วอืม ใช้เทคนิคเดิมอาจจะพอใช้ได้นะ อย่าเขาทำได้แล้วแล้วกันว่าเราใช้เทคนิคเดิมอยู่ มองซ้ายมองขวา เฮ้ย แป้ง เห็นไหมถ้ามันพุ่งมามันจะได้โดน เอ้ยฉลาดนี่หว่าใช้ skill หนึ่งแล้วก็โดนเลย
向かってくる。
อ่าแล้วก็ลง skill สี่ไม่พ้นหรอก แบบดูสิครับ ว่าผมขออย่างหนึ่งนะครับใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ คลิปเก่าใครที่ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กด ไลค์หรือว่าคอมเมนต์บ้างก็ช่วยกันหน่อยนะครับ บอกว่าดี I don't want to die <laughs> ไม่อยากตาย เอาไป คลิปหน้าอยากผมทำคลิปไหนอีกดับเดย์หรือฟอสเคนหรืออะไรอีกเอ่ยผมจะได้รู้ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ทำมั่วมันไม่มีทิศทาง
向かってこい。
ไม่รู้อ่ะอ่ะเอามาต่อเลยหมดแต่พูดมาก ต้องนำต้องใช้ต่อลุกขึ้นมาครับ ปาบ นี่ก็นี่ก็ใช้ท่า skill สองเหมือนเดิมเลยเห็นไหมไหมพุ่งมาปั๊บก็ใช้ skill สองขัด โอ้โอ้เอ้ย โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้ความเก่งตอนเก่าไหมไม่รู้จัง โอเคโอเคตอนนี้ สมาธิหน่อยไม่งั้นตายแน่ โอเคใช่ นั่นเรียบร้อย มามามาใช่ แปะ โดนเลยสวยครับผม ตายแน่ตายแน่ มาตายหรือไม่ตายตายใครใครตาย ผมหรือเขาใครตายกันแน่ เอ้ยโดน เมื่อกี้ถ้าหันกล้องมันไม่โดนนะไม่ได้ละอดเดี๋ยวอดเดี๋ยวอดกิน ไม่ไม่ได้ไม่ได้อดกินอ๋อแต่อย่างที่ผมไม่ได้บอกนะครับ ผมเล่นในเซิร์ฟวีไม่ได้เล่นในเซิร์ฟธรรมดาซึ่งเซิร์ฟของผมไม่ใช่เซิร์ฟเขาไอ้ไม่ใช่เซิร์ฟผมแต่เป็นเซิร์ฟเขา ตามนั้นฮะ เซิร์ฟเราก็ดูการต่อสู้เพลินๆไปก่อน โอเคโอเคโอเค โอ้ว้าว เอะ อะ ได้ละรอจังหวะ
向かってこい。
อ้าวจำได้เหรอ นี่แหละฮะแล้วไม่ควรใช้เทคนิคเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาไม่งั้นศัตรูจะจำได้ เอาอย่าโอ้โดนอีกแล้ว เจ็บใจ โอ้ยว้าวเอ้ย เมื่อกี้สะบัดกล้องที สะบัดกล้องทีสะบัดกล้องเล่น อยู่ เร็วตายตายตายไปเร็วเร็ว เอาใช้ skill หนึ่งก่อนขัดได้เลย แต่ถ้าพุ่งมันจะได้ใช้ skill สองขัดมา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 แล้ว เอ๊ะหลบทัน เออโดน แปลกแปลก แบบ ชึบป้า โอ้แรงไปหน่อย ลงสงสารอะเตะแรงไป อ่าคราวนี้เอาตัวจิตวิญญาณป่ามาเล่นเหรอฮะ มาเด็ อันนี้ก็กลางปล่อยก่อน เอาจิตวิญญาณป่ามาเล่นแล้วเนี่ย
もう遊びは終わった。
เฮ้ยได้แล้วได้ skill แล้ว
すべて終わらせる。
แปะว้าวโอ้โห ตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดใน Strongest Battleground ก็เชิงไม่ได้เกลียดขนาดนั้นแต่ก็มันไม่ค่อยชอบ ตัวแรกๆเลยก็น่าจะเป็นเอ่อ สายที่ผมรำคาญที่สุดน่าจะเป็นเรียกว่าอะไรอะ เค เจ แล้วก็จิตวิญญาณป่า เพราะมันมัวแต่ใช้สายลมทำให้เราแบบเรียกว่าอะไรอะ มันน่ารำคาญแต่กำลังต่อสู้กับคนอยู่ดีมีสายลมพัดมาจากไหนก็ไม่รู้
ってこい。
แบบกำลังสู้กับคนอยู่ดีก็มีไอ้ สามมาขัด ก่อน แล้วถึงจะได้รู้นะถูกว่ามัน
もううんざりだ。
ข้ามพัน ทุกคนเตรียมตัวรับชมนะ มานะ อ้าวไม่เห็นเลยเหรอ ได้ได้ ได้
なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーにじゅういち年だ。厳重乱作戦。
เอา โอ้โอ้ค้างค่อนข้างค้างนะครับเพราะว่า
時々あの日を経験してい
อะไรที่คลิปมันค่อนข้างจะผมขอค้างก่อนตามนั้น
俺は今どうなってる考えることがある。
เออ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  เออ ป้าคอมค้าง แต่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  ก่อนที่ผมจบคลิปผมก็จะให้ดูก่อนดูตอน ฉากเผื่อนิดนึงนะฮะดูเผื่อก่อนถ้าใครอยากดูต่อก็ดูได้เลย อ๋อนี่มันผมแถมมาให้เฉยๆ ตอนนี้ผมจะไม่พูดเลยนะครับจะให้ดูแถมเฉยๆโอเคตามนั้น